สวัสดีค่ะท่านผู้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิมกับจ่อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้คิมก็พาท่านผู้ชม มาอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนเขาพระนะคะ วันนี้คิมก็จะมาตกปลานะคะกับจ่อยนะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่ เขาพระเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ ก็ ลมจะนิ่งมากเลย น้ำก็นิ่งนะคะ คิมจึง ขอเชิญชวนเพื่อนทุกคนนะคะท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านใดที่แบบหาที่ตกปลาอยู่นะคะ หาที่พักผ่อนก็มาเที่ยวเขื่อนป่าสัก ได้นะคะแอดเขาพระนะคะโซนเขาพระนะคะ เดี๋ยวคิมจะพาไปดูบรรยากาศ เขื่อนป่าสักกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้น้ำนี่นะคะ เชิญชมนะคะ นี่นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เขาพระนะคะ วันนี้อากาศนิ่งมากเลย ลม ไม่ค่อยพัดนะคะ คลื่นก็จะนิ่งมากนะคะนี่นะครับ ตอนนี้ จ่อยก็ทำการเหวี่ยงเบ็ดไปแล้วนะคะ สำหรับคิมคิมก็จะ คิมก็จะใช้ ใช้เหยื่อลำธรรมดานะคะ นี่นะคะ เป็นลำเป็นลำตก ปลาเก็ต ธรรมดานะคะ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้านะคะของ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ วันนี้อากาศดูแบบครึ้มๆนะคะ อากาศยามเช้า ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์เหมือนจะยังไม่ขึ้นนะคะอาจจะขึ้นแล้วแต่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเมฆเมฆมันเยอะมันจะบังนะคะ มันก็จะดูเงียบ มันจะดู ครึ้มนะคะ ลมพัดโชยนิดๆนะคะ ซึ่งเราจะเห็น นะคะนี่น้ำ น้ำจะนิ่งนะคะ วันนี้น้ำนิ่งมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้ำนิ่งลมพัดโชยโชย โชยโชยเย็นๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลมพัด ลมพัดหน่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็น เห็นจากสายน้ำได้นะคะ ซึ่งแบบ มีลมพัดหน่อยๆนิดๆนะคะ เย็น เย็นดีนะคะ เพราะ ลมพัด เบาๆ ยามเช้า นะคะ อากาศดีมาก ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังหาพื้นที่ตกปลาหรือหาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เช็คอินมาเลยค่ะนะคะ วัดเขาพระนะคะ แต่ จะเลยวัดเขาพระมาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ สามารถ พักผ่อนตกปลาได้ ตลอด ระยะริมเขื่อนเลยนะคะ เลยวัดเขาพระมาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ เพราะว่าหน้าวัดเขาพระเราก็จะตกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเขตอภัยทานนะคะ เราก็จะตกเลยวัดเขาพระมานะคะ ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ยาว ยาวไปถึงริมเขื่อน มันจะมีแบบถนนเลาะริมเขื่อนไป ไกลเลยนะคะ ไปยังโคกสลุงเลยนะคะ ซึ่งสามารถ จอดรถ พักผ่อน ได้นะคะ ริมเขื่อนนะคะ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมี พี่ๆนาๆที่ตกปลาอยู่นะคะ ก็จะมี ท่านก็จะมาตกอยู่แถบนู้นนะคะ นะคะ แถบนู้นก็ ก็มีนะคะ แล้วก็แถบด้านนู้นก็ มีพี่ๆตกปลาอยู่แถบนู้นนะคะ นี่นะคะ น้ำเขื่อนนะตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะคะ ลงจากเดิมไป เล็กน้อยนะคะ เราซึ่งซึ่งเราจะเห็นคราบน้ำนี่นะคะ เนี่ยคราบน้ำนี่ที่ว่าน้ำลงไปนะคะ แต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะคะ นี่ มองไปด้านนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ หมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ นี่นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อากาศณวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่นะเขื่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็นิ่งมากนะคะ น้ำก็นิ่งนะคะ เป็ดก็นิ่งนะคะ อากาศดีมาก ลมพัดโชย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 เบาๆเย็นๆนะคะ ลมไม่แรงมากนะคะสำหรับวันนี้ เราจะรู้สึกได้ นะคะว่าอากาศดี เสียงนก เราจะได้ยินเสียงนกหลากหลายชนิดมาก นกเขานกเอี้ยง บางทีก็มีมีไก่ป่านะคะ ไก่ป่า ไก่ป่านะคะ ซึ่งซึ่งด้านหลังคิมนะคะ จะเป็นถนนนะคะ ซึ่งจะมีเขานะคะ เขาจะอยู่ บริเวณ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีไก่ป่าก็มีนะคะ เพราะว่าบางทีคิมเห็นได้ยินเสียงไก่ป่าขันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศธรรมชาติมากนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ขอเชิญนะคะ มาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้นะคะ เช็คอินมาเลยค่ะนะคะ วัดเขาพระนะคะ เลยวัดเขาพระมาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ มีพื้นที่ ระยะยาวมากริมเขื่อนนะคะ ให้จอดรถให้พักผ่อนได้นะคะ ให้ตกปลาได้นะคะ อากาศสดชื่น อากาศดีมากการมาสูด อากาศบรรยากาศยามเช้าสดชื่น รู้สึกมีความสุขมากนะคะ ตอนนี้นะคะช่วงรอเบ็ดอยู่นะคะคิมก็ จะ วันนี้นะคะคิมก็ ซื้อนมข้นนะคะ นมข้นหวานตาหมีนะคะ เตรียมเอามาชงให้ลูกหมาด้วยนะคะ เพราะ อาทิตย์ที่แล้วที่คิมมานะคะ ก็จะเจอลูกหมาเยอะมากนะคะ ลูกหมาที่แบบว่าเกิดจากตามริมเขื่อน ไม่มีอาหารให้กินผอมโซ อย่างนี้นะคะ คิมก็รู้สึกว่าสงสารนะคะ คิมก็วันนี้นะคะ คิมก็ นี่นะคะ ซื้อนมข้นนี่นะคะ นมข้นหวานตามะลินะคะ นี่นะคะ จะมา ต้มและชงให้ ลูกหมากินนะคะ ตอนนี้ซึ่งคิม ก่อนหน้านี้คิมก็ทำการ ก่อไฟนะคะ ต้มน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะชงนมนะคะ ให้ลูกหมากินนะคะ เดี๋ยวคิมก็พอต้มน้ำร้อนเสร็จชงนมเสร็จคิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปดูลูกหมากันนะคะ ที่คิมจะให้ ลูกหมา กินนมนะคะ กินนมจากที่คิมเอามาชงนะคะ ตอนนี้คิมก็กำลังต้มอยู่นะคะ นี่นะคะ